ชัดเจนแน่นอนว่าที่สุดแล้วจีนจะต้องล้มฮุนเซน และตัวเลือกใหม่หลังจากล้มฮุนเซนแล้วก็คือเจ้านโรดมจักราวุธ บุตรชายของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ ซึ่งขณะนี้ดำรงหัวหน้าพรรคฟูซิเปก เดินทางไปจีนเป็นว่าเล่นและรัฐบาลจีนให้การต้อนรับดูแลอย่างดี เหตุผลที่สนับสนุนเรื่องนี้ก็คือการที่จีนให้การสนับสนุนกองทัพไทยและรัฐบาลไทยอย่างลับๆสนับสนุนจริงๆอย่าไปเชื่อข่าวสารว่าจีนสนับสนุนกัมพูชา อย่างกรณีที่ท่านหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของจีนเดินทางมาร่วมประชุมหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตที่ประเทศไทยโดยมีนายกอนุทินเป็นประธานนั้น นอกเหนือจากมาประชุมแล้วนะครับยังมาพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์นะครับพบกับตัวแทนของกองทัพบกอันได้แก่พลเอกดิเรศบงการหัวหน้าศูนย์ประสานงานประเทศเพื่อนบ้านและพบกับพลตำรวจโทเจรภพภูริเดชผู้ช่วยผบตรการพบทั้งหมดมีสาระสำคัญนะครับซึ่งพลเอกดิเรกได้แถลงว่าท่านหลิวจงอี้ยืนยันว่ารัฐบาลกัมพูชาโยงใยผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งนั่นหมายถึงตระกูลฮุนนั่นเองซึ่งคุมอำนาจอยู่ในขณะนี้เบื้องลึกเบื้องหลังที่จีนขอบคุณไทยเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเกิดจากการที่ไทยส่งนายเสือจื้อเจียงนะเจ้าพ่อสแกมเมอร์ซึ่งต้องเรียกว่าใหญ่จริงๆมีเว็บพนันออนไลน์ถึงสองร้อยกว่าแห่งนะครับมีเงินหมุนเวียนเนี่ยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย พันล้านหยวนนะครับถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็คือสิบสองล้านล้านบาทเท่ากับงบประมาณของประเทศไทยเนี่ยสี่ปีศาลไทยโดยเฉพาะศาลฎีกาตัดสินส่งตัวเสือจื้อเจียงให้กับรัฐบาลจีนและเสือจื้อเจียงนี่แหละครับนอกเหนือจากที่ทำสแกมเมอร์นะอยู่ที่ชเวก๊อกโกแล้วยังข้ามมาทำที่กัมพูชาเปลี่ยนสัญชาติเป็นกัมพูชานะครับชื่อ เสอเกรียงขายนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบนะครับได้รับการดูแลจากฮุนเซนเป็นอย่างดีนะครับศาลไทยส่งตัวกลับเนี่ย เมื่อ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองนะครับ เรื่องนี้จีนซาบซึ้งไทยนะครับและวันนี้ต้องถือว่าไทย เป็นแนวหน้าที่จะปราบขบวนการสแกมเมอร์ ไข่ของ เอฟ สิบหก ที่ไปมุ่งเป้าไปเรื่องนี้ดาวเทียมจีนเป็นคน ชี้เป้านี่คือเรื่องที่จะทำให้โลกทั้งโลกสงบลง